ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ น้ำท่วมใหญ่จากยิ่งลักษณ์ถึงแพทองธาร งานแรกของนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย และในฐานะนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ของประเทศไทย และคนที่2ของตระกูลชินวัตร ที่เหมือนมีดวงชะตาผูกมากับมหาอุทกภัย นามว่าแพทองธารชินวัตร ผู้สืบสายเลือดของนายทักษิณชินวัตรอดีตนักโทษคดีทุจริตประพฤติมิชอบ ระหว่างดำรงตำแหน่งนายกในปี 2544 ถึง 2549 คือการตรวจน้ำท่วมที่จังหวัดน่าน จะเรียกว่าเป็นการเดินทางไปออกอีเวนต์ก็ไม่ผิดนัก เพราะมีการผัดข้าวผัด ทอดไข่เจียว ทอดหมูในกระทะโชว์ และสวมรองเท้าบูทเดินลุยน้ำชี้มือชี้ไม้ส่งยิ้มทักทายชาวบ้าน ซึ่งกำลังประสบความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมอย่างหนักในเวลานี้ เมื่อวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา คุณหนูอุ๊งอิ๊ง DNA ของนายทักษิณและคุณหญิงพจมาน ที่บินไปเยี่ยมเยือนประชาชนในจังหวัดน่าน และมอบถุงยังชีพช่วยเหลือครั้งนี้ เธอไปในนามหัวหน้าพรรคเพื่อไทย โดยอ้างว่าเวลานี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ เนื่องจากอยู่ระหว่างกระบวนการก่อนเข้ารับหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ และถ้าจะว่าไปแล้ว การที่คุณหนูอุ๊งอิ๊ง ซึ่งต้องมีตัวการันสะกดหรือทัดไว้บนหัวคอควายกับคำว่าอิง ออกตัวว่ายังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ น่าจะเป็นข้ออ้าง เพราะเธอยังไม่พร้อมอันเนื่องมาจากยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ด้วยอ่อนด้อยประสบการณ์มากกว่า ทั้งนี้โดยข้อเท็จจริงแล้ว แม้ว่านายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีจะยังไม่ได้เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ด้วยถ้อยคำตามรัฐธรรมนูญ ปี 2560 มาตรา 161 แต่ก็สามารถทำหน้าที่ไปพลางก่อน เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประโยชน์สำคัญของแผ่นดินได้เท่าที่จำเป็น ตามบทบัญญัติของมาตรา 162 วรรค 3 การไปออกงานอีเวนต์ท่ามกลางความเดือดร้อนของประชาชนชาวจังหวัดน่านของคุณหนูอุ๊งอิ๊ง ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ คุณหนูอุ๊งอิ๊งสวมเสื้อสีแดงและสวมหมวกสีแดง แทนที่จะเป็นสีเหลืองเพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ประชาชน จากการที่รัฐบาลชุดนายเศรษฐาทวีสินได้เคยขอความร่วมมืออันเนื่องมาจากในปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา โดยให้ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และประชาชนสวมใส่เสื้อเหลืองตราสัญลักษณ์อย่างน้อยก็ทุกวันจันทร์โดยพร้อมเพรียงกัน และระหว่างที่แพทองธารเดินท่องน้ำที่บ้านม่วงตึ๊ด ตำบลม่วงตึ๊ด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ด้วยเสื้อสีแดงและสวมหมวกสีแดงนั้น ชาวบ้านที่มารอให้การต้อนรับได้ส่งเสียงตะโกนเชียร์นายกสู้ๆและขอถ่ายภาพร่วมกับเธอ คล้ายๆกับดาราเกาหลีที่มาเดินสายโชว์ตัว ซึ่งนางสาวแพทองธารได้เดินลุยน้ำสวมรองเท้าบูทเข้าไปแจกถุงยางชีพให้กับประชาชนในบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมขังอยู่ พร้อมสอบถามถึงสภาพความเป็นอยู่และแสดงความห่วงใย โดยให้กำลังใจชาวบ้านที่ประสบความเดือดร้อนผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้ เห็นภาพแพทองธารชินวัตรแล้ว ก็หวนนึกถึงน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ซึ่งเป็นมหาอุทกภัยในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย และนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของตระกูลชินวัตรไม่ได้ ที่เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปีนั้น ยิ่งลักษณ์บอกว่าเอาอยู่ และไม่เพียงแต่สื่อในประเทศเท่านั้น ที่เสนอข่าวความไร้ประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล ที่มียิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี สื่อต่างประเทศยังประโคมข่าวไปทั่วโลกอีกด้วย เช่น หนังสือพิมพ์เทเลกราฟสื่อชื่อดังของอังกฤษตีข่าวว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีหญิงของไทย ต้องเผชิญกับแรงกดดันครั้งใหญ่จากสังคมไทย เพราะการทำหน้าที่ของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย หรือคปภ.ขาดความน่าเชื่อถือ จากการที่มีการแจ้งข้อมูลและการเตือนภัยค่อนข้างสับสน พร้อมระบุว่า ยิ่งลักษณ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสม และความไม่คำนึงถึงกาลเทศะจากการสวมใส่รองเท้าบูทราคาเรือนหมื่นของแบรนด์สุดหรูอย่างเบอร์เบอรี่ ออกไปเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่กำลังใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก อย่างไรก็ตาม น้ำท่วมใหญ่ในปีนั้น ยังประจานให้เห็นว่า นักการเมืองพรรคเพื่อไทยที่เป็นสสฝ่ายรัฐบาล งุบงิบข้าวของอุปโภคบริโภค ที่คนไทยทั้งประเทศร่วมกันบริจาคเพื่อให้รัฐบาลของยิ่งลักษณ์นำไปแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัย ซุกไว้ที่สปภ.หรือศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่สนามบินดอนเมือง เพื่อใส่ชื่อบริจาคเป็นของตนเอง ปรากฏว่าเมื่อมวลน้ำได้ไหลทะลักเข้าท่วมศูนย์แห่งนี้ ของบริจาคจำนวนมาก ทั้งถุงยางชีพ เสื้อผ้า สุขาลอยน้ำ และกล่องโฟมอาหารซึ่งกำลังเริ่มเน่าเสียลอยน้ำกันให้เกลื่อน ขณะเดียวกัน นางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็ดื้อรั้นไม่ประกาศสถานการณ์ของประเทศเป็นภัยพิบัติแห่งชาติ ทั้งที่มวลน้ำจากทางภาคเหนือได้ไหลบ่าผ่านจังหวัดนครสวรรค์ลงมาจ่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ทุกขณะ และกรมชลประทานก็ได้แจ้งเตือนจากการคาดการณ์ไว้ว่า มวลน้ำที่จะไหลสู่ภาคกลางทั้งหมดมี 4,000 ล้านลูกบาศก์เมตร จะส่งผลกระทบในพื้นที่ 7.73 ล้านไร่ เรียกว่าสถานการณ์น้ำยังเข้าขั้นวิกฤต แต่ยิ่งลักษณ์กลับให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเอาอยู่ โดยเชื่อว่ายังสามารถรับมือได้ และน้ำจะไม่เข้าท่วมกรุงเทพมหานคร ในที่สุด มหาอุทกภัยปี 2554 ซึ่งนอกจากยิ่งลักษณ์จะเอาไม่อยู่แล้ว ยังส่งผลให้เกิดความเสียหายใน 65 จังหวัด คนกรุงเทพและปริมณฑลจำนวนไม่น้อย ต้องอพยพหลบภัยไปอยู่ในจังหวัดต่างๆ เกือบครึ่งปี ไปอาศัยตามบ้านเพื่อนและญาติพี่น้อง เหมือนหนีภัยสงครามไม่มีผิด ทั้งนี้มูลค่าความเสียหายจากมหาอุทกภัยในปีนั้น ธนาคารโลกประเมินออกมาเป็นตัวเลขกลมๆว่า สูงถึง 1.44 ล้านล้านบาท ประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า 12.8 ล้านคน มีผู้เสียชีวิต 657 ราย สูญหาย 3 คน ผู้ใช้แรงงานตกงานเกือบ 6.5 แสนคน และพื้นที่การเกษตรเสียหาย 11.20 ล้านไร่ รวมทั้งปศุสัตว์ล้มตายไปถึง 13.41 ล้านตัว น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ และน่านคราวนี้ ถือว่าเพิ่งจะเริ่ม จากนี้ไปมวลน้ำก็จะไหลบ่าลงมายังพื้นที่จังหวัดตอนล่าง และถ้าในเดือนกันยายนเดือนหน้า ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศจะมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกมากที่สุดในรอบปี จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย นอกจากนี้ยังอาจได้รับอิทธิพลจากพายุเขตร้อนเคลื่อนเข้ามาสลายตัวใกล้หรือเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง โดยเฉพาะบริเวณทางด้านตะวันออกของประเทศ สถานการณ์เช่นนี้ก็ไม่แน่ว่าอาจจะต้องประสบภาวะน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี 2554 จากปี 2554 ที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรบอกว่าเอาอยู่ เมื่อมาถึงพ.ศ.นี้นับเวลาก็ครบรอบ 13 ปี ซึ่งตัวเลขไม่เป็นมงคลเท่าไหร่นัก หากเกิดมหาอุทกภัยซ้ำรอยอีก ก็ได้แต่หวังว่าแพทองธารคงจะไม่บอกว่ากำลังเอาอยู่คล้ายๆกับที่อาปูยิ่งลักษณ์เคยพูด หรือเผลอบอกว่าต้องถามคุณพ่อดูก่อนค่ะ เพราะจากผลการสำรวจของประชาชนเรื่องบทบาทอดีตนายกทักษิณในรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง อันเป็นผลล่าสุดของนิด้าโพลที่เผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมนี้ชี้ว่า เมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนถึงความเป็นไปได้ที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะบริหารประเทศโดยปราศจากทักษิณชินวัตร พบว่าร้อยละ 59.01 ระบุว่าเป็นไปไม่ได้เลย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.